สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 มีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เราไปดูในเรื่องของชาวตุลลัคนาตุลนะครับในการยกย้ายราศีของดวงดาวนะครับ1ดวงคือดาวอังคารเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลข6นะครับได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเนาะดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยนะครับสำหรับชาวตุลก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะมีความสุขความสมหวังความรื่นเริงนะครับแล้วก็มีความแบบได้ดื่มกินเที่ยวสังสรรค์นะครับมีอะไรที่มันดูสนุกสนานเฮฮาได้แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมีดาวเสาร์นะครับเขายังกุมกับดาวศุกร์อยู่ก็อาจจะทำให้ชาวตุลลัคนาตุลนั้นก็สุขจริงแต่ก็ไม่ได้สุขแบบ 100% แล้วก็ไม่ได้สุขแบบเต็มที่เนาะก็อย่าคาดหวังแล้วกันว่าทุกอย่างเราจะต้องดีไปหมดเนาะในชีวิตมันก็มีบ้างแหละบางคนรวยนะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนรวยนะครับผล ตอบแทนผลอะไรดีแต่ก็มีหนี้มีสินให้ต้องชดใช้ต้องเคลียร์เหมือนกันเห็นไหมครับมันก็ต้องหมุนเงินเหมือนกันดังนั้นเราอย่าไปโฟกัสว่าทุกอย่างดีแล้วมันจะดีหมดมันไม่มีหรอกครับบนโลกใบนี้ทุกอย่างดีแล้วจะดีไปหมดเนาะยังไงเราก็ยังเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนะครับในปัจจุบันเนาะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกชาวตุลว่าปล่อยวางอย่าทำอะไรให้มันเป็นแบบความกดดันกับตัวเองนะครับสุขก็ให้สุขนะครับให้เต็มที่แต่ทุกข์เราก็อย่านำมันมาใส่ใจจนเกินไปก็ปล่อยมันไปนะครับแล้วเราก็อาจจะยังพอโอเคไปในทิศทางที่ยังดีอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ยสำหรับชาวตุลคือดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุอันนี้ดีหน่อยได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับอยู่ในเรือนพันธุเลยแสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะยังมีโอกาสได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีกับ ความที่เป็นการลงหลักปักฐานนะครับการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดเนาะเป็นตำแหน่งมหาอุดเนี่ยแสดงว่ามีการเงินที่อู้ฟู่นะครับบางคนอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้อคอนโดซื้อที่ดินอะไรแบบนี้นะครับก็ได้เช่นกันเพราะว่าดาว การเงินไปอยู่ในเรือนพันธุมันคือความเข้มแข็งมันคือการลงหลักปักฐานมันคือความ มั่นคงกับชีวิตของเราเราสามารถก่อร่างสร้างตัวเราสามารถที่จะลงหลักปักฐานเรามีการมีงานที่ดีนะครับมีความสำเร็จในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ยินดีกับชาวตุลด้วยนะครับว่าอย่างน้อยการเงินก็ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินอีกนิดนึงนะครับการเงินเนี่ยโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดใช่ไหมครับแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จดาวการเงินนะครับแล้วก็มาจากภพเรือนปัตตนิด้วยแสดงว่าเราจะได้ในเรื่องของการค้าการลงทุนความสำเร็จนะครับในเรื่องของ partner ต่างๆจะ มีโอกาสมีแนวโน้มทำให้เรานั้นมีกำไรนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลก็มีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตแล้วนะครับทั้งหุ้นส่วนทั้งตัวตนนะครับได้ win-win กันทั้งคู่ก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีดาวพฤหัสบดีก็เป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือน partner หุ้นส่วนแสดงว่าใครลงทุน ทำการค้าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ขยันมากได้มากเนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องบุตรบริวารนิดนึงนะครับอาจจะมีความอึดอัดใจมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจบ้างในเรื่องของบริวารนิดนึงสำหรับชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวตุล ก็อาจจะถือว่ามันยังมีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะครับการค้าการลงทุนก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางนะครับในเรื่องของการลงทุนให้ได้บางครั้งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเห็นต่างกันบ้างหรือมีความกดดันกันบ้างกับในเรื่องของการค้าการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาได้บ้างแต่ว่ามันจะน้อยหรือเยอะมากแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราเองเนี่ยสามารถจะควบคุมสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีแค่ไหนแต่เท่าที่ดูเนี่ยการเงินก็ดีนะครับการ มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในเรือน ปัตตนิด้วยเนี่ยคือเรือนเขาเรียกว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็เป็นราชาโชคแสดงว่าความ การเงินของคุณแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีแต่มันอาจจะมีความขัดแย้งเล็กๆบ้างในเรื่องของการลงทุนร่วมอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็พยายามอารุ่มอร่วยกันแล้วก็พยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันเนี่ยมันก็น่าจะพอที่จะทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จและไปในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนใครที่ทำงานประจำก็ถือว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณนะครับถ้าเกิดคุณทำตัวน่ารักทำตัวดีทำตัว friendly ก็จะมีคนช่วยเหลือคนคอยอุปถัมภ์มีเจ้านายคอยช่วยเหลืออยู่ประสบความสำเร็จดีนะครับมีหน้าที่การงานที่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสมีจังหวะแล้วก็มีความเป็นแบบสิ่งที่ดี ตามมาเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวตุลนะครับก็คือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนพันธุและเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีนะครับมาเล็งกับลัคนาดังนั้นเนี่ยชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยปังมากเลยกับความรักความสัมพันธ์นะครับแสดงว่าความรักของคุณยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังการลงตัวยังมีโอกาสที่ คู่ครองคนรักของคุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ในสำหรับบางคนเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการสร้างหลักปักฐานบางคนอาจจะพาตัวคุณเองไปหาครอบครัวนะครับไปพาไปเปิดตัวพาไป ดูนะครับพาออกสังคมต่างๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวตุลบางคนเนี่ยถึงขั้นได้คอมมิตเมนต์นะครับหรือว่ามีงานวิวาห์งานสมรสนะครับแต่งงานกันได้ประสบความสำเร็จดีอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวตุลลัคนาตุลยังถือว่าดีแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือนอลินะครับ ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงจริงๆเป็นทุกราศีเลยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังจะเป็นหนี้เป็นสินห้ามเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครโดยเด็ดขาดห้ามให้ใครยืมเงินโดยเด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นมีปัญหามีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องแบกรับภาระทั้งหมดเลยนะเพราะว่ามันไปอยู่ใน กองกันอยู่ในภพเรือนอลิอลิเนี่ยแปลว่าหนี้สินอุปสรรคการแบกรับดังนั้นถ้าคุณไม่อยากแบกรับคุณไม่อยากมีหนี้สินคุณก็อย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำให้กับใครโดยเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะเซ็นกู้เซ็นค้ำหรืออะไรยังไงค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะเนาะแต่โดยภาพรวมยังถือว่าโอเคยังถือว่าดีแล้วก็ประสบความสำเร็จดีกว่าหลายๆราศีพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ